ครับคำถามของผมนะครับ ถ้าหากว่าผมมีความรู้สึกที่อยากมีอยากมีเพศสัมพันธ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะมีวิธีไหนบ้างที่ทำจะจะทำให้ความรู้สึกนั้นอะหายไปครับ
และโดยปกติเวลาเกิดอารมณ์นั้นทำยังไงครับ
ผมก็เอ่อพยายามที่จะไม่ไม่คิดถึงมัน
และมีไหมครับที่ผมช่วยตัวเองครับ
มีครับ
โอเคครับ
เคยครับ
และและรู้สึกว่าแบบไหนมันดีกว่ากัน
เอ่อคิดว่าเราช่วยตัวเองจะรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมากกว่าครับ
ขอบคุณครับถ้าเกิดเราไม่ช่วยตัวเองการผลิตตัวอสุจิก็ยังผลิตต่อเนื่องยาวนานอยู่ทุกวันถูกไหมครับมันจะไปเก็บอยู่ที่ แหล่งเก็บและถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอามันออกมาบ้างมันก็เกิดการฝันเปียกก็ออกมาเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะทำบ้างพอประมาณอายุเท่านี้นะครับประมาณ สองสาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็โอเคนะครับถ้าเกิดแค่แบบนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปกดมากไม่ต้องไปคิดโอ้ต้องไปคิดเรื่องโน้นอาบน้ำเอาน้ำสระหัวเย็นๆได้ต่างๆให้วุ่นวายไปหมดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราพยายามจะเรียนหนังสือออกกำลังกายซะเรื่องพวกนี้มันก็น้อยลงไปจริงไหมครับ